สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้นมานาครับ ผมมาหดผักครับ ผมหดผักคือเก่าครับผม นี่ครับผมผักบ่าวจิ้น กำลังงามนะครับ อ่าลมมันก็สิแฮงแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น หน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวลมแฮงนะครับบ้านบ่าวจิ้นนี่หนาวอีหลีนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้หนาวนะครับ ตอนนี้ก็ ยามมื้อเช้านะครับ เป็นช่วงเช้า หนาวสิบห้าองศาครับ บ้านบ่าวจิ้นนะครับ บ้านหนองเก้าตำบลมุงค่าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับผม นี่ครับผมผักบ่าวจิ้นนะครับบ่าวจิ้นมาหดผักนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นถ่ายให้เบิ่งนะครับผักของบ่าวจิ้น ว่ามีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ รักษาสุขภาพนำนะครับ ใน ภาคอีสานนี่คือสิหนาวอยู่นะครับ แล้วก็ทั่วจังทั่วประเทศนี่ก็ก็สิเริ่มหนาวแล้วนะครับ นะครับ ก็สิเริ่มหนาวแล้วนะครับ แต่สิมีทางภาคใต้นะครับ ภาคใต้นี่ บ่มี เขาเอิ้นว่าหยังนะบ่มีหน้าหนาวเนาะครับ มีแต่หน้าฝนนะครับ หน้าฝนกับหน้า อืม จำบ่ได้คือกันนะ <laughs> ต้องขอโทษนะครับ หน้าฝนกับหน้าอิหยังน้อ หน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาว อืม ก็บ่เป็นหยังครับผม <laughs> นี่ครับผมหน้าส่วน หน้านะครับหน้าหน้าบ่าวจิ้นนี่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิดแล้วนะครับ ข้าวของบ่าวจิ้นก็ ก็ได้ทั้งเบิด รวมๆกับของเอื้อยก็ เกือบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสอบนะครับข้าวเจ้าก็อีกสี่สิบสอบนะครับ หน้า มีนาอยู่สองธงนะครับนี่ครับผม แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็ขึ้นเล้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นถ่ายผักให้เบิ่งก่อนนะครับ ผักบ่าวจิ้นนะครับ ก็จะมีผักบัวครับผมต้นหอมนะครับผักกาดนี่ครับผม ผักกาด นี่ครับ นี่มีอยู่ ในส่วนบริเวณนี้ก็จะมีอยู่ห้าแปลงนะครับ แปลงน้อยๆนะครับปลูกไว้กินนะครับ ปลูกไว้กินถ้าเหลือ ถ้าเหลือเราก็สามารถขายได้นะครับ แล้วก็เอาผักกาดนะครับผักบัวนี่มาคั้นส้มผักขายครับผมขายดีอีหลีครับผมส้มผัก <laughs> เฮ็ดเอ่อคุณพ่อคุณแม่เพิ่นอ่าเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ขายนะครับ เฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็ขายในหมู่บ้านนะครับ ขายดีครับผม นี่คือต้นบักพริกครับผมนี่ครับผมปลูกใหม่นะครับฝั่งทางด้านนี้ปลูกใหม่ครับผม นี่ครับบักพริกนะครับ บ่าวจิ้นก็มาหด ทุกเช้านะครับ นี่ครับผมหนองที่ใส่หดนะครับ หนองสาที่เคยมาใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับผมฝั่งนี้นะครับ ผมเป็นต้นหอมครับผม นี่ครับผมกำลังงามกำลังสวยเลยนะครับ ต้นหอม นะครับ อ่า อันนี้เขาเอิ้นผักหอมแบงนะครับ นี่ครับผม หอมแบงนะครับ เวลาปลูก เวลาปลูก เวลาซ้ำเขาก็แบงเอาไปปลูกนะครับ แล้วก็ เวลาเก็บผักบัวนะครับ หรือว่าต้นหอมนี่เขาต้องลิเอาใบมันนะครับ ใบ ใบที่อยู่ข้างๆมันนะครับ ลิออก ลิออก แล้วก็เก็บไปกินนะครับ นี่ คือเวลาเก็บผักนะครับ ที่ ที่ตามบ้านนอกเขาเก็บเนาะ ถ้าสมมุติว่าเขาไปขายหรือไปหยังเขาก็ต้องถอน ถอนออกให้เบิดนะครับ ถอนออกทั้งหัวมันนะครับ แต่ แต่นี่เขาเก็บไปกินนะครับ เขาก็ต้องลินี่ครับ ลิผักที่อยู่ข้างๆ ข้างๆมันนี่นะครับ ลิเอาต้นตัวปลายสุดนะครับ นี่ครับผม นี่ส่วนตัวนี้นะครับ เริ่มลงหัวแล้วนะครับ เป็นหัวนะครับ นี่ครับ เป็นหัวนี่คือสิบ่ได้เก็บนะครับ เก็บ เก็บเอาไว้ให้มันเป็นหัวนะครับ เก็บกินหัวมันนะครับ นี่หัวต้นหอมเนาะ หอมหัวแดงเนี่ยนะครับ นี่ครับผม ฟังนี่ นี่ครับผมเริ่มเป็นหัวแล้วครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับ หัวใหญ่อีหลีครับผม นี่ ส่วนนี้เอิ้นผักชีนะครับ นี่ผักชีลาวนะครับ ใส่ออมนะครับ นี่ครับผม ใส่ออม อันนี้มันก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวนะครับ พอมันแก่แล้วมันก็สิเป็นหมากนะครับ นี่ เป็นเม็ดเนาะ เราก็สามารถเก็บ เก็บเม็ดมันนี่นะครับ มาเพาะต่อได้นะครับ มาปลูกต่อได้นะครับ ไอ้ อันนี้เป็นผักหอมกุ้งนะครับ หรือว่าผักชีจีนบ้านนะ ผักชีจีนนะครับ บ้านเฮา บ้านภาคอีสานเฮาเอิ้นผักหอมกุ้งนะครับ นี่มาใส่ลาบ ใส่ป่น ใส่แจ่วนะครับ ใส่ได้หลายๆอย่างครับผม ใส่ข้าวต้มนะครับ ได้นะครับ นี่ครับผม มีสองแปลงนะครับ มีสองแปลง นี่ครับผม ผักหอมกุ้งนะครับ ส่วนฝั่งนั้นก็เป็นต้นมะพริกนะครับ นี่ต้นมะพริกก็เริ่มงามแล้วนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น อันนี้ต้นมะพริกฝั่งนี้สิปลูกก้อนหมู่ครับผม เริ่มงามแล้วนะครับ นี่คือผักของบ่าวจิ้นนะครับ นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงครับผม ตามรอย อ่า ตามรอยพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวของเฮานะครับ รอเก้าครับผม เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ นี่คือผักนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ พิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นเฮ็ดวาวมาแลนครับผม มันหนา มันหนาวาวพอดีนะครับ ก็เลยสิเฮ็ดวาวแลนนะครับ เฮ็ดว่าวแล่นขึ้นมานะครับ เพราะว่าแฟนคลับบ่าวจิ้นนี่หลายนะครับ หลายนี่เป็นแฟนคลับเด็กน้อยนะครับ <laughs> เฮ็ดขึ้นมาให้เด็กน้อยเบิ่งนะครับ สมัยนี้นะครับ สมัยนี้นี่บ่ค่อยมีไผแล่นว่าวแล้วนะครับ บ่ค่อยมีไผเฮ็ดขึ้นมานะครับ สมัยก่อนถ้าเราเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ เขาก็สิเฮ็ดว่าวขึ้นมาแล่นนะครับ แล้วก็ใส่ธนูครับ ธนูว่าวนะครับ แต่อันนี้บ่าวจิ้นเฮ็ดขึ้นมา แบบว่าวน้อยครับผม นี่ครับผม ว่าวน้อยนะครับ นี่ครับ <laughs> ว่าวน้อยนะครับ ที่จริงถ้าอยากใส่ธนูว่าวมันต้องเฮ็ดว่าวใหญ่ๆนะครับเฮ็ดเป็นว่าวเขาเอิ้นว่าว่าวดุยๆหรืออิหยังนะครับสิมีสองกงเนาะ อันนี้ว่าวน้อยบ่าวจิ้นเฮ็ดเอามาแล่น มาแล่นเล่นนะครับ มาลองลองเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ลมแรงนะครับ นี่เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิแล่นให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิขึ้นหรือเปล่านะครับว่าวของบ่าวจิ้น <laughs> ไปครับผมลุยแล่นกับบ่อนนาเอื้อยนี่นะครับบ่อนเขาปลูกอ้อยนะครับ ตรงนี้เขามาเช่ามาเช่าปลูกอ้อยนะครับ นี่ให้เขาเช่านะครับ เพราะว่าบ่มีเวลามาเฮ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ลมแรงนะครับ เสียงลมก็สิดังนิดนึงนะครับก็สิบ่ค่อยได้ยินเสียงเว้าปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิแล่นว่าวให้เบิ่งนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม นี่ว่าวนะครับ บางคนก็อาจจะเคยเห็นบ่เคยเห็นนะครับ <laughs> ว่าวน้อยครับผมเฮ็ดแล้วก็มาแล่นให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นแล่นว่าวก่อนนะครับ มันสิขึ้นบ่นะครับ ลมแรงครับผม